ผลิตภัณฑ์ดีบูนของเรานะคะที่ทานแล้วอาการปวดทุเลาเบาลงลดลงไวขนาดนี้มีสารสเตียรอยด์ไหมนะคะนายดีบูนดูแลกระดูกและข้อนะคะ วันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ดีบูนของเรานะคะดีบูนของเรานะคะ มี2แบบนะคะ ทุกคนแบบผงชงดื่ม และก็เป็นดีบูนแบบเม็ดแคปซูลนะคะ แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงดีบูนแบบผงชงดื่มกันนะคะ ทุกคนนะคะผลิตภัณฑ์ดีบูนแบบผงชงดื่มนะคะ เป็นสูตรฟื้นฟูเร่งด่วนนะคะ 1 กล่องจะมี5ซองนะคะ จะเห็นได้ว่าลูกค้าหลายท่านนะคะ ที่ทานไปแล้ว1กล่อง1ซอง2ซอง อาการปวดทุเลาเบาลงนะคะ หลายคนนะคะอาจจะมีข้อสงสัยว่าอุ้ยพี่ทานแล้วอาการปวดทุเลาเบาลงลดลงไวขนาดนี้ มีสารสเตียรอยด์ไหมนะคะ ก็ตอบแบบนี้เลยนะคะของเรานะคะ เป็นสารสกัดจาก ธรรมชาติล้วนๆนะคะ ไม่มีสารสเตียรอยด์เลยค่ะทุกคนที่เห็นผลแบบเร่งรัดและก็เร่งด่วนและทันใจหายปวดเร็วนะคะ ก็คือ มีความเข้มข้นที่สูงหนึ่งแล้วก็เป็นสารสกัดกลุ่มเปลือกสนฝรั่งเศสนะคะขมิ้นชันนะคะ เป็นสารที่ต้านการอักเสบลดอาการปวดนะคะ ที่สำคัญคือมีความเข้มข้นที่สูงนะคะ ลูกค้านะคะท่านไหนที่สั่งดีบูนไปนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะว่าจะมีสารสเตียรอยด์นะคะทำแล้วให้มีผลข้างเคียงและก็เป็นอันตรายต่อสุขภาพของท่านนะคะ แนะนำเลยนะคะ ใครที่มีอาการปวดข้อปวดเข่าข้อเข่าเสื่อมหรือหมอนรองกระดูกทับเส้นนะคะ โทรเข้ามาปรึกษานะคะ อาการเจ็บปวดทรมานทางร่างกายนะคะ ส่งผลให้กับการใช้ชีวิตของเรามากๆนะคะ อย่าปล่อยอาการไว้นะคะ ถ้าปล่อยไว้นานอาการปวดเรื้อรังนะคะ รักษา แล้วไม่ดีคือถ้ามีอาการปวดมานานนะคะ ถ้าปล่อยไว้เรื้อรังต้นทุนในการรักษาก็จะยืดยาวออกไปนะคะ กว่าจะฟื้นตัวได้นะคะ ต้องใช้เงินและค่าใช้จ่ายที่สูงนะคะ และวันนี้นะคะ ผลิตภัณฑ์ดีบูนของเรานะคะ ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะปวดข้อปวดเข่าโทรเข้ามาปรึกษาตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ ทุกคน